ทำดี พูดดี คิดดี สบายใจ เย็นใจ ทำร้าย พูดร้าย คิดร้าย ร้อนใจ ทุกข์ใจ ในช่วงที่อากาศร้อน เราอาจจะมีเครื่องอำนวยความสะดวกบางอย่างให้เรารู้สึกเย็น แต่สิ่งแวดล้อมอย่างหนึ่งที่เราควร จัดการแล้วก็ ปรับปรุงให้ดีต่อกันก็คือเรื่องของคนที่เกี่ยวพันกับคน บางครั้งคนเรานี่แหละเป็นเครื่องที่ทำให้เกิดความร้อนแก่กันได้มาก ร้อนจากอะไร เย็นจากอะไร ก็บอกว่าร้อนเย็นจากการกระทำของเรานั่นเอง ถ้าเราทำสิ่งที่เป็นโทษ ใช้มือไม้ทำร้ายกัน ก็เกิดความเร่าร้อน แต่เราใช้มือไม้ให้ดีมาเกื้อกูลเกื้อหนุนกันเอื้อเฟื้อกันโอบกอดกัน เราก็ได้ความอบอุ่นความเย็นใจ คำพูดก็เหมือนกัน ถ้าเราพูดร้ายทำร้ายกันด้วยคำพูด คำพูดเราเองก็สร้างความร้าวราน ร้อนรน แผดเผาใจคนอื่น ตรงข้ามถ้าเราพูดให้กำลังใจพูดจาดี พูดจาเป็นเหตุให้คนมีความรู้สึกที่ดี เราก็เย็นใจ ถ้าพูดจาหาเรื่องก็เกิดเรื่อง พูดจาให้กำลังใจก็ได้กำลังใจกัน แต่เราจนเรื่องของความคิดของเราก็เป็นต้นเหตุของสิ่งต่างๆบางคนถ้าเราคิดไม่ดีแล้ว เราก็พูดไม่ดีทำไม่ดีแสดงออกมา ตรงข้ามถ้าเราคิดดี เราก็มีโอกาสที่จะพูดดีทำดีได้มากขึ้น ดังนั้นคนเราเป็นแหล่งที่จะให้ ความสุขความทุกข์ พูดในที่นี้คือก็ให้เป็นแหล่งที่จะทำให้เกิดความร้อนความเย็นแก่กัน ถ้าทำสิ่งที่ดีงามความเย็นชุ่มชื่นใจก็เกิด ทำสิ่งที่เป็นโทษแก่กัน ความร้อนรน ทุกข์ใจก็เกิดขึ้นกับคนรอบตัว แม้แก่ตัวเราเอง อากาศร้อนอย่าให้ใจร้อน อย่าให้ทำให้ความร้อนเหล่านี้เพิ่มพูนมากขึ้น เพึงเป็นที่ตั้งแห่งความสบายใจเย็นใจระหว่างกัน